หลังจากที่กินไปแล้วรู้สึกว่า ผมเราไม่เงาไม่งามเหมือนเมื่อก่อน มาวันนี้เกมจะมา พูดถึงคอลลาเจนที่เกมทดลองกินอีกตัวหนึ่ง ที่เขาบอกว่าแบบเป็น best seller ของอเมริกาเลยถามว่าทำไมเราต้องกินคอลลาเจนเหรอข้อดีมันมีเยอะมากเลยนะ ไม่ว่าจะบำรุงผมบำรุงเล็บบำรุงข้อต่อกระดูก บำรุงฟัน บำรุงอะไรอีกอะผิวพรรณเราที่จริงในร่างกายของเราอะ มีคอลลาเจนอยู่ในตัวแล้วแต่พอเราอายุมากขึ้นมากขึ้น คอลลาเจนมันจะผลิตลดลงทำให้รอยเหี่ยวย่นมันมา ก็เลยเป็นที่มาว่าเมื่อเราอายุมากขึ้นเราจะมีรอยเหี่ยวย่นนั่นแหละ ดังนั้นเราก็ควรที่จะหาอะไรมาเสริมถ้าใครไม่อยากแก่หรืออะไรอย่างเงี้ย เราควรจะหาคอลลาเจนมาเสริมเพื่อที่จะให้เขาเรียกว่ายังไงผิวพรรณเราดูเต่งตึงดูกระชับรอยเหี่ยวย่นไม่มาตามวัยอย่างนี้ดีกว่า ให้คนแบบทายอายุเราไม่ถูกโจ๊กไป นั่นก็คือ ตาแดน Neocell Collagen ตัวนี้นะคะตัวนี้เขาให้มา 198,000 มิลลิกรัม ราคาที่เกมซื้อมาเกมจำไม่แน่ชัดว่าเกมซื้อมา500 หรือ 690 เนี่ยแหละจำไม่ได้เพราะว่าทดลองนานมากแล้วแล้วก็เพิ่งจะเอามารีวิวเนี่ยแหละก็หลังจากที่ กินไปแล้วเดือนหนึ่งเนี่ยรู้สึกว่า มันก็เห็นผลแหละแต่มันยังไม่ที่สุดยังเป็น ยังให้เป็นที่สองที่หนึ่งเกมกินมาประจำมันก็ยังได้ผลดีอยู่เสมอเสมอและที่บ้านก็ยังกินอยู่ แต่ตัวนี้คือแบบแอบแวบมาลองเพราะว่าแบบ คนอื่นเขาบอกว่าตัวเนี้ยก็ดีนะลองกินดูสิหลังจากที่กินไปแล้วรู้สึกว่า ผมเราไม่เงาไม่งามเหมือนเมื่อก่อน ดูแบบ ดูเหมือนจะขาดหลุดร่วงง่ายประมาณเนี้ยแล้วก็ผิวเราอะกระชับอยู่แต่ ความรู้สึกคือมันไม่ลื่นแบบบอกไม่ถูกอะผิวเรามันก็ไม่ถึงกับไม่เชิงว่าไม่น่าสัมผัสแต่คือไม่ลื่น นั่นแหละก็เลยแบบ ก็ยังแบบไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่แต่ก็ถือว่า กินได้ ใครที่กินดีก็กินต่อไปนะกินตัวเนี้ยกิน ดีก็กินต่อไป ซึ่งเกมกินแล้วแบบมันก็ยังแบบ เป็นที่2อยู่ยังเป็นรองอยู่ วิธีการกินของเกมก็คือเกมชงในน้ำเปล่าปกติอุณหภูมิห้องเลย แล้วก็ตักเจ้าเนี่ย1ช้อน แล้วก็ ไปทำอะไรรอให้มันละลายหน่อยเสร็จแล้วพอมันละลายปุ๊บอ่ะมันจะเหมือนแบบ ตกตะกอนตกผลึกไปข้างล่างอ่ะเหมือนโมเลกุลจะหนักก็เลยแบบต้องใช้ช้อนคน ต้องใช้ช้อนคน ก็กินกับคู่กับไอ้ตัวเนี้ยเหมือนเดิมวิตามินซีตัวเนี้ยเหมือนเดิม เพราะว่าวิตามินซีมันละลายดีในน้ำใช่ไหมล่ะก็เลยใช้คอลลาเจนแบบเนี้ยตัวนี้เป็น pure คอลลาเจนนะคะแล้วก็ผลิตจาก ปลาทะเล ซึ่งคนที่แพ้อาหารทะเล อาจจะรับทานไม่ได้หรือคุณแม่ให้นมบุตรหรือคุณแม่ ที่ตั้งครรภ์ก็ไม่ควรรับทานนะคะ ประมาณนี้ก็มีประมาณนี้แหละเนาะ ก็ใครมีอะไรสงสัยก็ลองคอมเมนต์สอบถามมาค่ะตกบกพร่องอะไรก็ลองคอมเมนต์สอบถามมาแล้วใครที่กินแล้วแบบเห็นผลเป็นยังไงบ้างหรือว่า แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันว่า กินตัวนี้ดีนะหรือกินตัวนี้แล้วให้ผลลัพธ์เป็นยังไงแตกต่างกันประมาณไหนก็ ลองมาคอมเมนต์บอกกันหน่อยจะได้รู้ จะได้เป็นวิทยาทานสำหรับการตัดสินใจของคนที่เข้ามาดูคลิปนะว่าควรซื้อกินดีไหมหรือไม่ควรซื้อจากกันวันนี้ก็เกมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เกมด้วยนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย Neocell Collagen